เขลางนครเป็นเมืองคู่แฝดกับหริกุลชัยหรือลำพูนมาแต่ยุคทวาราวดีเมื่อราว หนึ่งพันสามร้อย ปีก่อน แม้ว่าสถาปัตยกรรมแบบล้านนาของลำปางจะดูคล้ายกับแห่งอื่นแต่ก็พบว่าโบราณสถานเหล่านั้นต้องปฏิสังขรณ์จากรูปแบบเดิมที่เป็นไม้ต้องเสื่อมสูญไปตามกาลยกเว้นก็แต่ของลำปางที่มักเป็นลวดลายแบบปูนปั้น พุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบ ครั้งพม่ายกทัพเข้าล้อมเชียงใหม่ สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถ ประชุมทัพที่นครลำปางโดยมีชาวเมืองร่วมกันสมทบกับทัพหลวงรวมคนได้กว่า สี่หมื่น ยกขึ้นตีกระหน่ำจนทัพพม่าแตกพ่าย จึงนับเป็นแบบอย่างของความสามัคคีสืบต่อมา
ได้รับทราบความเป็นมาของจังหวัดลำปางแล้วนะคะ ในตอนนี้ขอเชิญพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ เตรียมตัวเคารพธงชาติ และร่วมกันขับร้องเพลงชาติไทย ด้วยความภาคภูมิใจพร้อมๆกันค่ะ
เวลา สิบแปดนาฬิกา
ที่จบลงไปแล้วนั้นเป็นการขับร้องเพลงชาติไทยของชาวจังหวัดลำปาง ที่แสดงถึงความสามัคคีของชนในชาตินะคะสำหรับวันพรุ่งนี้ขอเชิญท่านพบกับกิจกรรมไทยสามัคคีไทยเข้มแข็งของจังหวัดลำพูนในเวลาเดียวกันนี้ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ